สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับดารามาดามอีกคือเก่าเนาะค่ะ คลิปนี้จะเป็นของลาวสามัคคี เป็นจังใดเมื่อคืนลาวสามัคคีหมานบ่พ่อแม่พี่น้องคะหมานบ่อ่ะเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขมีเข่าและหลุดเนาะค่ะเนาะชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กับดารามาดามเนี่ยเนาะจะได้อยู่ด้วยกันไปนานๆอ่ะมื้อนี้ผู้ใดยังบ่ทันได้มาติดตามต่อใหม่ ของเลขลับนางฟ้าสามงวดติดติดๆพ่อแม่พี่น้องค่ะสามงวดติดติดๆค่ะ เมื่อคืนนี้เข้าไปสองสี่สี่สอง สองสี่สี่สองค่ะ เข้าตัวเน้นตัวจอเน้นให้แค่สองหาง เข้าเต็มเต็มเข้าไปเต็มเต็มมาเบิ่งประวัติเพิ่นบัดสิว่าสามงวดข่อยคือบ่เห็นงวดใด วันที่เจ็ดเข้าไปศูนย์เจ็ดเข้าตัวเน้นตัวเจาะเน้นให้แค่สองหาง เข้าไปตัวเน้นตัวเจาะของเลขลับนางฟ้า งวดนี้เข้าตรงๆค่ะ วันที่หกนะคะ วันที่หกเข้าไปตรงๆลาวสามัคคีออกสองสองห้าเข้าไปสองห้าบนตรงๆ เข้าไปตรงๆ วันที่หกแล้วก็วันที่เจ็ดกะลาวพัฒนาออกเจ็ดศูนย์ห้าบนล่างออกศูนย์เจ็ดเข้าตรงโอ้เข้าตัวเน้นตัวเจาะแต่เข้าตัวกลับ เมื่อคืนนี้วันที่แปดเข้าตั้งแต่วันที่หกที่เจ็ดที่แปดวันที่แปดเมื่อคืนนี้เข้าไปสองสี่เข้าตัวกลับ แต่เข้าตัวเน้นตัวเจาะมานบ่พ่อแม่พี่น้อง มีผู้ใดโชคได้มานบ่สองงวดโอ้สามงวดติดค่ะสามงวดติดติดแล้วมือของหนุ่มหน่อยหน้ามนคนรูปรอเข้าไปสามสามแบบบ่ต้องกลับ เพราะว่าเมื่อคืนลาวสามัคคีออกสามสี่สองบน ล่างออกสามสามของช่อเสียใช่หนุ่มหน่อยหน้ามนคนรูปรอเข้าไปเต็มเต็มสามสามแบบบ่ต้องกลับ งวดก้อนกับเข้าตัววิ่งตัวรูดอยู่เนาะวันที่หกยังผ่าน แล้วก็วันที่ห้าก็จับคู่เข้าไปเนาะวันที่ห้าจับคู่เข้าไป วันที่ห้าจับคู่เข้าไปหกหกวันที่หกเข้าแต่ตัวรูด วันที่เจ็ดหลุด วันที่แปดเมื่อวานนี้เข้าไปเต็มเต็มไม่ต้องกลับ แล้วก็เลขมีที่มาพ่อแม่พี่น้องคะเลขมีที่มาก็เข้าไปสามสามคือกันเมื่อคืนนี้เนาะของเลขมีที่มามีผู้ใดโชคได้หมานน้ำเพิ่นบ่แต่ว่าของเพิ่นเข้าตั้งแต่วันที่สามเนาะโดนแล้วพ่อแม่พี่น้องที่ออกเจ็ดศูนย์เจ็ดแต่คนละเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเด้อบนออกสองโอ้ยออกเจ็ดสองเจ็ดเด้อค่ะ อันนั้นแม่นเอ่อวันที่วันที่เจ็ดที่ผ่านมาแม่นอัน แม่นออกอัน เจ็ดศูนย์ห้าเนาะ อันนี้คนละเจ็ด เอาบาทนี้มาตามบาทนี้ผู้ใดสิตามเลขลับนางฟ้าสาวน้อยคนสวยวัยละอ่อนยังไม่ถึงสามสิบปี มื้อนี้มาตามต่อ ยับเข้ามาพ่อแม่พี่น้อง ไปเทิงลาวพัฒนาแล้วก็ไปเทิงลาวสามัคคีเด้อ หาได้อันนึงแล้วก็หลุดอันนึงหรือว่าได้ทั้งสองอย่างเนาะ สองทุ่มครึ่งออกไล่ๆกันพ่อแม่พี่น้อง อ่ะจับตามองถ้าใครจะตามของเลขลับนางฟ้า สาวน้อยคนสวยเลขลับนางฟ้าให้มารูดลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้เก้ากับสาม สองตัวสี่หาง เก้าห้า เก้าหกสามห้าสามหก เบิ้ลจะเป็นเก้าเก้าสามสามสามตัวสามหาง เก้าสามห้าเก้าสามหกเก้าเก้าสามสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่สามห้าสามหกสามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียว เก้าสามห้าเด้อค่ะเอาอย่าลืมติดไว้นำเด้อสามตัวพ่อแม่พี่น้อง บ่แน่เด้อค่ะบ่แน่แล้วก็บ่นอน สามตัวแตกก็เคยผ่านมาแล้วตรงๆก็ผ่านมาแล้วมื้อนี้มือใหม่ไปใหม่ ต่อไปเป็นของชอเชษฐ์ชัยหนุ่มน้อยหน้ามนคนรูปหล่อ ประวัติให้เบิ่งกันไปแล้วเนาะค่ะเนาะประวัติให้ดูกันไปแล้ว ตามต่อตามติดชอบของไผไปของผู้นั้นพ่อแม่พี่น้องค่ะชอเชษฐ์ชัยหนุ่มน้อยหน้ามนคนรูปหล่อให้มา รูดลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้สองกับสาม สองตัว สี่หางสองหกสองเจ็ดสามหกสามเจ็ด เบิ้ลก็จะเป็นสองสองสามสามสามตัวสามหาง สองสามหกสองสามเจ็ดสองสองสาม สองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่สามหกสามเจ็ดสามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียว สองสามหกแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของโชเชษชัยแล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบคุณขอบคุณชอเชษชัยที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งสองเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆอ่ะต่อไปเป็นของเลขมีที่มา เลขมีที่มา ก็เข้าไปสามสามเนาะที่มาดามให้เบิ่งตั้งแต่ ต้นคลิปเนาะค่ะถ้าผู้ใด บ่เลื่อนผ่านก็สิได้เห็นหมดทุกอย่างเนาะอ่ะ ผู้ใดสิตามของเลขแม่ที่มาบาดนี้มาไป เลขนี้ที่มาให้มารูดลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้สามกับสี่สองตัวสี่หาง สามหกสามเจ็ด สี่หกสี่เจ็ด เบิ้ลจะเป็นสามสามเอามาอีกแล้วสามสามมาจังใด มาคือสิมาดูแท้ คันผู้ใดย่านเปลืองทรัพย์ก็บ่ต้องเอาของเก่าทิ้งไปคันแม่นมาดามวะ แม่นบ่พ่อแม่พี่น้อง ของเก่าทิ้งไปเอาของใหม่ดีกว่าเนาะ สามสามแล้วก็สามแล้วก็สี่สี่นะคะตัวเบิร์นเนาะ สองตัว สองตัว โอ้สามตัวสองหางสามตัว สี่ สามตัวสามหางเว้าไปเว้ามาหลงสนระบัดนี้พ่อแม่พี่น้องสามตัวสามหางสามสี่หก สามสี่เจ็ด สามสามสี่สองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่สี่หกสี่เจ็ดสามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียวสาม สี่หกแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของดารามาดามเบิ่งของดารามาดามดูพ่อแม่พี่น้อง บอกกอดข้อกันมาแตะเล่าพัฒนาได้ตัววิ่งตัวรูด เอ่อเล่าสามัคคีกะสี่กับสองกอดข้อกันมา บ่ได้จับคู่ให้พ่อแม่พี่น้องค่ะ ให้ ให้สองสองสี่ออกสองสามสี่เด้อนี่ ใกล้แล้วเด้มื้อนี้จับตามองเด้อตัววิ่งตัวรูดมาทั้งสองตัวกอดข้อกันมาเข่าบน เพราะว่าลาวสามัคคีออกสามสี่สองเนาะ เข้าไปที่ ตัววิ่งตัวรูด จับคู่ให้ไม่ถูกวันนี้วันใหม่ไปใหม่ผู้ใดจะตามของดารามาดามมาไปน้ำกันเอาเบิ่งประวัติจังหน่อยนะเปียง เป็นจังใดประวัติเจ้าคุณมาดาม ตัววิ่งตัวรูดงวดนี้กับบ่บ่รูดพ่อแม่พี่น้อง วันนี้จับคู่เข้าสองหาเนาะ วันนี้เข้าไปเจ็ดเก้าเนาะอ้าวเดือนอยู่เด้เดินอยู่พ่อแม่พี่น้องคะเดินอยู่เดินอยู่ เดินอยู่เดินอยู่ใส่ได้ใส่ได้อ่ะมื้อนี้มาตามต่อตามติดผู้ใดสิไปกับดารามาดามเตรียมตัวแคปหน้าจอ มาดามให้วันนี้รูดลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้สองกับสี่อ้าวมาอีกแล้วเด้อสองกับสี่พ่อแม่พี่น้องค่ะ ว่ามื้อนี้จะเป็นจังใดจะแตกแบบใดจะแตกสามตัวหรือสี่ตัวอาว่าไปมีสามตัวหนึ่งดอกพ่อแม่พี่น้อง ลาวสามัคคีคือรัฐบาลไทยฮ้อนละสามตัวแล้วก็สองตัวล่างเนาะ สองตัวมีสองเจ็ดสองแปดสี่แปดสี่เจ็ด เบิ้ลจะเป็นสองสองสี่สี่สามตัวสามหางสองสี่แปดสองสี่เจ็ดสองสองสี่สองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่สี่แปดสี่เจ็ดสามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียวสองสี่แปด แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของดารามาดามแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเซียนหนุ่มเนาะพ่อแม่พี่น้องของเซียนหนุ่ม เข้าแล้วหลุดเด้อค่ะ เข้าแล้วหลุดของเพิ่นมื้อนี้มือใหม่ไปใหม่เลย วันนี้วันใหม่ไปใหม่ ของเพิ่นเข้าได้งวดก่อน ที่มาดามว่า โอ้ยบ่ได้เบิ่งให้เพิ่น อันลงคลิปไปลงไปลงไป เอ้าของเพิ่นเข้าตัวนี้เข้าตรงๆพะนะ ร้อนห้องบักแข้งหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง ของเพิ่นเข้าเด้อค่ะงวดที่ผ่านมาวันที่เจ็ดที่ผ่านมาของเซียนหนุ่ม แล้วก็มื้อคืนนี่หลุดกระจุยมื้อนี้มือใหม่ไปใหม่เซียนหนุ่มไม่มาวันนี้รูดลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้ศูนย์กับสอง สองตัวสี่หาง ศูนย์สี่ศูนย์ห้า สองสี่สองห้า เบิ้ลก็จะเป็นศูนย์ศูนย์สองสอง สามตัวสามหาง ศูนย์สองสี่ศูนย์สองห้าศูนย์ศูนย์สองสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ สองสี่ สองห้า สามตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่ศูนย์สองสี่ ศูนย์สองห้าแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของ เซียนหนุ่มวันนี้เนาะค่ะเนาะอ่ะไปต่อบาดนี้เป็นของไผ่พ่อแม่พี่น้องเป็นของน้องนับเงินเนาะค่ะเนาะเป็นจังไดเนาะแฟนคลับน้องนับเงินต้องกราบขอโทษขออภัยแทนน้องนับเงินเนาะค่ะเนาะ บ่ผ่านค่ะบ่ผ่าน รูดหลายงวดแล้วเด้น้องนับเงินขามื้อนี้เป็นจังไดค่าเฝ้าสวนทุเรียนบ่ ค่าขายทุเรียนเอาเงินเอาทองบ่เหรอ มื้อนี้มาไปใหม่เด้อค่ะเด้อวันนี้วันใหม่ไปใหม่นะ น้องนับเงินคนสวยให้มาวันนี้ นับเงินคนสวยรวยทรัพย์ให้มารูดลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้ห้ากับแปดสองตัว หกหาง สองตัวหกหางก็จะมีห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองเบิ้ลโบมีเบิ้ลเนาะลืมลืม เน้น ตัวเน้นตัวเจาะเน้นที่แปดรูดที่แปดเน้นไปที่แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองเด้อค่ะเด้อเอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของนับเงินคนสวยรวยทรัพย์เนาะค่ะเนาะ แล้วไปต่อเป็นของซ่องสุวรรณเป็นจังไดซ่องสุวรรณเจ้า เจ้าเป็นจังไดคุณซ่องสุวรรณ เข้าอยู่แดงงวดก่อนวันที่เจ็ดเข้าไปที่ห้า ศูนย์เข้าตัวเน้นตัวจ้อพุ่นเด้พ่อแม่พี่น้อง เข้าตัวเน้นตัวจ้อพุ่นเด้แล้วมาขึ้นลุดกระจุยมื้อนี้มาใหม่ จับตามอง จับตามองใหม่ เอาคือบ่ให้มาเนี่ยสามสามมื้อคืนนี่เนาะนี่ไหม ออกสามสามเนี่ยมื้อคืนเนาะ สามสี่สองแล้วก็ล่างสามสามวันนี้วันใหม่ไปใหม่ผู้ใดสิตามของ ซ่องสุวรรณมื้อนี้ไปต่อตามติด อย่าละสายตาเพื่อปุ๊บเข้าปั๊บเนาะซ่องสุวรรณให้มาวันนี้รูดลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้สามกับห้าสองตัวสี่หาง สามแปด ห้าแปด ห้าเก้า สามเก้า เบิ้ลจะเป็นสามสาม ห้าห้า สามตัวสามหาง สามห้าเก้า สามห้า เอาคือมีแต่สามห้าเก้ากับสามห้าเก้าแล้วพ่อแม่พี่น้องค่ะปนะคุณดารามาดาม เจ้ากับพีทให้เพิ่นอีกจนได้เนาะ เพิ่นสิเป็นอันสามเก้าสามแปดแหม่พ่อแม่พี่น้อง เขียนให้ใหม่นี่เด้อ เอา เอาใหม่ค่ะ บ่ผิดบ่แม่นคุณอีหลีเนาะคุณมาดามเนาะ เจ้านี่มั่นคงในการผิดพลาด <laughs> เนาะพ่อแม่พี่น้องว่าบ่เจ้าสั่งมาเป็นคนที่มั่นคงในการผิดพลาดคักแท้คุณดารามาดาม เขียนให้แล้วพ่อแม่พี่น้องค่ะสามห้าแปดแล้วก็สามห้าเก้า สามสามห้าสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่สามแปดแล้วก็สามเก้าเด้อค่ะเอาสามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียวสาม ห้าเก้าแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของซองสุวรรณเนาะกราบขอบคุณขอบคุณซองสุวรรณที่ให้ตัวเลขแนวทาง มาวางทางช่องกราบขอบพระคุณหลายๆอ่ะต่อไปเป็นของล็อกกิ๊กพารวยกกราบขอโทษขออภัยแทนล็อกกิ๊กพารวย บ่เข่าบ่ปังบ่ผ่านมื้อนี้มือใหม่ไปใหม่เนาะค่ะเนาะวันนี้วันใหม่ไปใหม่อย่าลืมว่าของเพิ่นก็เคยแตก สามตัวตรงๆมาแล้วได้ล็อกกิ๊ก วันที่เจ็ดเข้าไปแต่ตัวรูด วันที่ห้าเข้าไปหนึ่งแปดตรงๆสองงวดติดติด หกหกวันที่สี่แล้วก็วันที่ห้าเข้าไปถือว่าเดือนดีพ่อแม่พี่น้องถือว่าเดือนดีอ่ะเดือนดีสุกคนสิตามของไผก็ตามมื้อนี้เนาะ จัดไปชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะค่ะ ล็อกกิ๊กพารวยให้มาวันนี้รูด ลาวสามัคคีอ่ะจะได้บ่สับสนพ่อแม่พี่น้อง แปดกับศูนย์สองตัว สี่หาง แปดหนึ่ง แปดสาม ศูนย์หนึ่งศูนย์สาม เบิ้ลจะเป็นแปดแปดศูนย์ศูนย์สามตัวสามหาง แปดศูนย์หนึ่งแปดศูนย์สามแปดแปดศูนย์สองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่ เน้นไปที่แปดหนึ่งศูนย์สาม สามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียวแปดศูนย์สามเด้อค่ะเด้อ อ่ะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามล็อกกิ๊กพารวยแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณเซียนเซียนแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมเนาะบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกราบขอบพระคุณหลายๆอ่ะคลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปจะเป็น ร่วมเซียนรัฐบาลไทยให้ก่อนเด้อค่ะเด้อจะลงให้ก่อนเลยรวมเซียนรอติดตามชมว่าของผู้ใดเขาเนี่ยเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ